สวัสดีทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่บริเวณนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตู้ชายด้วยเงิน ห้าพัน บาทนะครับโอ้โห คือตู้นี้ที่ผมรอมานานมากนะครับ นี่ เป็นตัวทะลุน้ำสุดเท่นะผม ซึ่งผมจะมาเปิดใน ไอ ดี เพื่อนเนี่ย มาดูกันว่าเพื่อนมาเติมเท่าไหร่ เพื่อนมาให้ผมเปิดให้นะครับ มาทำคลิปดู ว่าเนี่ยมันมีทั้งหมด สองพันหกร้อยหนึ่ง เอ้ย สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เป็นเพชรที่ผมรู้สึกจะไม่มีโอกาสได้แตะมาเลยนะ แต่วันนี้ผมก็ได้มาแตะแล้ว นั่นเองกับ กับเพชรเยอะขนาดนี้ นี่ไอดีเพื่อนนะ มันมีเคอร์ฉิงด้วย แล้วก็มีคลีนะครับ นี่ ตัดตาตาดิ ว้าว คลีกลุ่มดาวสองด้วยเนี่ย เนี่ย กลุ่มดาวเดียว โอ้โห โหดเกิน ไอดีผมเดี๋ยวผมจะเปิดจงหลีนะ รอดูคลิปต่อไป จงหลีใช่ไหม เออ ตู้ชายมาแล้วนี่ ชายที่เป็นตัว ธนูน้ำ ออกกดผิด เป็นตัวธนูน้ำที่น่าจะเก่งมากนะ เป็น ดี พี เอส เลย เออ ส่วนจงหลียังไม่เผย เฮ้ย ตู้เขาเปลี่ยนหน้าปกใหม่เนี่ย เขาเปลี่ยนปกใหม่นะครับ อย่าโดนหลอกนะครับ ห้ามโดนหลอกนะครับ เออ เนี่ย เปลี่ยนหน้าปกใหม่ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ rate up ดิ เคอฉิง จีน ดีลุกฉีฉีเหมือนเดิมเลย ระวังโดนหลอก ซึ่งเพื่อนผมมันอยากได้ชาย แล้วก็เคอฉิงครับ ถ้าเกิดหลุดไปเคอฉิงก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดผมเปิดได้ชายตัวเนี้ย เพื่อนก็บอกว่าให้ไปเอานี่ต่อเลย ไปเอาธนู เนี่ย ไปเปิดหาธนูนะครับ เออ ด้วยเงิน ห้าพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวแบบผมรับของก่อน เมื่อกี้ผมจำได้ว่าเขาให้เพชรฟรีมา เนี่ย รับมาก่อน โอ้ หกร้อยเลย โตโต โตโก เนื้อเรื่องใหม่ จะรีบไปเล่นเนื้อเรื่องใหม่ด้วย เรามารีบเปิดเลยดีกว่าครับ ได้คลีห้าดาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เนาะ งั้นก็เปิดที่สิบไปก่อนเลยนะครับ เออ เปิดหนึ่งอันไปอันที่สิบไปก่อน เฮ้ย มันดูอะไรเนี่ย เพิ่งเคยเห็นเคยฉิง เพิ่งเคยเล่นเคยฉิง ไปหนึ่งอันก่อน โอ้ ขาว โอ้ โอ้ ขัด ขัดไปก่อน ขัดไปก่อน เริ่มสิบโลแรกครับ จะบอกว่านี่คือโลที่ยี่สิบแล้วเนาะ โอเค ไป โลที่ยี่สิบครับ สีม่วง โอ้ เบยโตแม่งมาตัวแรกเลย เอาเยอะๆ เอาหนิงกวงดิ เพื่อนไม่อยากได้หนิงกวงเลยครับ เอาปลดดาวหกไปเลย ซูโคสเฮ้ย สี่ดาวสองตัวดีอยู่นะ อันนี้ตะ อันนี้ อันนี้เกินแล้วนะ โอเค ไปอีก โลที่สามสิบ ไป มีมาให้ก่อน สิบโลอย่างนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะเออ โอ้โห ให้ เพื่อนมันดวงดีไม่ใช่เหรอไม่ให้ผมเปิด เฮ้ยไปข้ามหนิงกวงมาหนิงกวงหนิง เฮ้ย ตาย ตายแล้วผ่านแล้วครับมันจะ มันจะเหมือนเซียงหลิงต่อไอดีผมป่ะ ตายแล้วไม่เอา
休むことも大事だけど、気を抜きすぎてはダメよ。
สามสิบสี่สิบ สี่สิบไป ไม่ยังไม่เอาเปิดโถด้วย อย่านะหนิงกวงมาหนิงกวงมาสติงเลดโอ้ ตายแล้วผมจะคุยกับเพื่อนผมยังไงดีวะเนี่ย <laughs> เอาโลที่ห้าสิบ ไป ห้าสิบ ห้าสิบแล้วนะห้าดาวมาแล้วเหอะ ไม่เอา เฮ้ยข้ามข้ามมาได้ด้วย เฮ้ยแต่นั้นดูไป มามาไงวะ บอส วะ ห้าสิบไปใช่ไหมหกสิบ หกสิบอันนี้หกสิบใช่ไหมไป หกสิบ มา ยังไม่มาอีกเหรอโลหน้าต้องได้นะเจ็ดสิบเลยด้วย พื้นหลังเปลี่ยนป่าวะเหมือนจะเป็น เย้นิงกวงมาแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่ได้จะเปิดโตและเดี๋ยวตัวนี้ล่ะ ตัวใหม่ล่ะ
ふむふむ。
หุ่มหุ่ม หกสิบแล้วไปต่อไปโลที่เจ็ดสิบนะครับไป ไป ทอง แปดสิบต้องทองนะ What What แม่งดวงไม่ต่างกับ ที่เดิมเลยว่ะ <laughs> ดวงไม่ต่างกับไอดีตัวเองนะครับแม่งได้ตัวเดิมๆ แล้วเปิดทีโลก่อนดีกว่าแปดสิบเนี่ยเพราะมันใกล้การันตีนะครับ ไป หนึ่งไม่ได้ข้าม สอง ไม่ได้ข้าม สาม
休むことも大事だけど、気を抜きすぎてはダメよ。
เมื่อตอนเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงที่ชายนี่เลยเว้ย ชายเปิดตัวเลยสามไม่ได้ สี่ สี่ไม่ได้ ห้า โอ้โห what the fuck เปิดโตใช่ไหม อ๋อแล้วมันไปยังไงมันเดียวดิเฮ้ย <laughs> ตัวนี้อ่ะเฮ้ย อ่ะหกเลยใช่ไหม หก เออทองมาแล้ว ชายชายแล้วเดียวหน้าอยู่ไหนวะ อ๋อ พินสกรีนส่งให้เพื่อนเดียวหน้าไม่ได้ด้วย <laughs> ได้ห้าดาวแล้วนี่ส่งให้เพื่อนนี่คุณดูไม่ใช่ของผมด้วยของเพื่อนเออบวชได้ยังไงวะและไอ้นี่ไม่มาคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปหน้านี้ป่ะ
休むことも大事だけど。
Display Capture นี่ครับนี่ได้ห้าดาวแล้วได้ไรชายป่ะนี่ส่งรูปชายให้ เค เจ็ดสิบกว่าๆได้ โอเคเพื่อนบอกไปเปิดตู้วุฒต่อ มันโลมันแค่แปดสิบนี่ก็ได้อยู่แล้วครับอาวุธห้าดาว
気を抜きすぎてはダメよ。
ชายมาแล้วห้าดาวมาต่อเลยวะ เอาชายมาก่อนนี่หุยยะ เฮ้ย นี่ หุย เฮ้ย อ๋อเปลี่ยนกลับได้โหเปลี่ยนกลับหกวิเลยเหรอ อย่างนานเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนนานมันจะ อ๋อต้องกดค้างด้วย ห้ามกดนานครับอ่าเปลี่ยนกลับแปดอู้ ลองก่อนไหม <laughs> คลิปอาจจะไม่ชัดนะเพราะผมไม่ได้ตั้งค่าครับผมมาเปิดกระห้างเดียว เพื่อความลื่นไหลของการเปิดกาชาอ่ะลองฟันแบบเต็มที่ดูแบบจนกว่ามันจะไม่ให้ฟันอ่ะ ฟันอะไรฟันต้นไม้ จั่ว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 มันยังไม่ต้องเฮ้ยมันมันกี่วิวะเขาบอกสามสิบวิป่ะ ฟันต้นไม้ ตอนแรก ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเพราะว่า มันจะดีเลย์นานนะถ้าใช้นานลองดูนะว่ามันจะขนาดไหนแต่ผมใช้นานมากเลยนะ อันนี้จะหมดแล้วครับ เท่าไหร่สี่สิบห้าวิใช่ไหม โอ้โห <laughs> เฮ้ยแต่ใช้ได้นานจริงครับต้องกะจังหวะดีๆอย่างนี้แต่เก่งแน่นะ ตัวนี้ เล่น เล่นยากแบบคลีอ่ะคลีต้องกระโดดเล่นเนี่ยเฮ้ยนี่มาแล้วเจอแล้ว <laughs> เวลหนึ่ง ตาย <laughs> กลับไปเปิดหาธนูต่อดีกว่าครับ ถ้าเกิดสามดาวใช้นี่ก็น่าจะดีนะครับ เป็นยิงระยะใกล้เออเนี่ย ยิงระยะใกล้ภายในให้ถึงในศูนย์สามวินาทีก็ ก็เข้าไปฟันโชชะโชชะอย่างเงี้ย เพิ่มอัตราขี้ด้วยนะครับเนี่ยโชชะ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 พอวันเสร็จก็ยิงปุ๊บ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 พอออกมาไกลก็ก็พุ่งเข้าไปฟัน เอออะไรทุกอย่าง มา อันนี้เปลี่ยนปกเฉยๆนะ คนดูอย่าโดนหลอก ไปนี่ต่อครับ โลที่แรกใช่ไหม ดูประวัติก่อน อ่ะโลที่ อันนี้สามนะสามสี่โลที่สี่นะครับ โลที่สี่ ม่วงเลยว่ะ อาวุธมา โอ้สกิลเชียวมาไงมันหลุดผิดตู้ไปเนี่ยผิดตู้ไปเนี่ยโลที่ห้า ห้า โลที่หก หก แต่เสียดายเดียวหน้าไม่หลุดตู้นะครับ ไม่ดิเดียวหน้าไม่ออกมาเลยคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะเออ โลที่เจ็ด
俺の故郷の雪原でこんな風に立
ถ้าเกิดคุณหวังตัวซ้ำๆเนี่ยให้ผมไปเปิดตัวที่คุณไม่อยากได้แหละ <laughs> เปยโตมาไงวะเพื่อนไม่ยังไม่พูดถึงเปยโตเลย แปด เก้า อ้าวเก้า โอ้ สิบสิบแล้วครับจะได้เปิดสิบได้ดี สิบโอเคไม่ได้ <laughs> มาโลที่ยี่สิบไป มาเลยเร็วๆเลยแปดสิบโลการันตีไม่ใช่เหรอโอ้ เอาลัสมาโอ้ดาบปล่อยตัว <laughs> ดาบที่ไม่เหมาะปล่อยโตนู่นหรือมันเหมาะว่าผมไม่เคยเล่นเปยโตเหมือนกัน
俺の故郷の雪原でこんな風に立ってたら投資してしまうよ。
เปยโตมันถือแบล็คทิปอะครับ เฮ้ยเมื่อกี้พูดภาษาอะไรชาย โลที่สามสิบ สามสิบ โอ้ โอ้ธนูลัสได้มาแล้วมาให้ชายครับเออ ต้องบวกบวกห้าจะโหดมากมันจะเท่ากับสกายเวิร์ดบวกสามเขาบอกนะครับเออถ้าบวก ถ้าบวกบวกเยอะๆก็อาจจะคุ้มก็ได้นะครับแต่สกายเวิร์ดเท่กว่า <laughs> สามสิบใช่ไหมสามสิบ สี่สิบ ไป แปดสิบการันตีนะครับ อ่า อ่า ยิ้มหวานเลยครับยิ้มหวาน อ่าฮ่า มาฝากผมเปิดได้คนดูมาฝากผมเปิดได้อยากได้อะไรคุณได้แน่นอนแต่สี่ดาวคุณไม่ได้ <laughs> อู้ เอาตู้ผมมันดวงดีจังว่าผมไม่เคยเปิดไอดีหลักเลยนะ เพื่อนบอกเหลืออีกกี่ไพมอน นี่ เปลี่ยนโชว์เลย เฮ้ยโอ้โหนี่แหละโคตรเหมาะเลยดิ เฮ้ย แต่จริงผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะ <laughs> เพราะสีมันไม่ค่อยเข้าเลย มันเหมาะกับรัดรัดเท่กว่านะครับ แต่ว่า ถ้าเรื่องความแรงคลิหรือความคลินี้ อามอสโบครับ สุดยอด ผมอยากได้ให้เวนติเลยอะเวนติดีเอสผมอะ โคตรเท่เลยอะเปิดตัวละครอีกห้าพันก็ได้ เดี๋ยวไปดูเปโตดีกว่าครับ เปิดต่ออีกสามสิบโล โอเคครับไปหนึ่ง เมื่อกี้ขาดพันห้าเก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 ้าเลย เฮ้ย <laughs> โอ้ โว้ ว้าวอู้ว้าว โอ้ โอ้ โอ้มาอีกแล้วเหรอโอ้ โอ้ โอ้ ชายสองตัวมันดวงดีจังวะเฮ้ยอยาก อยากให้ดีเวนติเป็นยี่บ้าเวนติสองตัวนะแต่สองตัวไม่ค่อยดีเวนติจะปล่อยโตมผมบ่อยจังอะอะไร ไม่เอา ถึงจะเก่งก็เออผมไม่ได้เล่นไงไอ้ดีนี่ เปิดให้ไพมอนเหลือหนึ่งพันเลยอ๋อ ได้ มาครับต่อ ใช่มาอีกตัวนึงครับ นี่โหครั้งแรกเลยครับกับดาวทองเนี่ย ผมครั้งแรกที่ได้เห็นเลยนะครับ หนึ่งดาวดิแล้วเวลาครูดาวของโฟเฮ้ย ท่านี้ใช่ไหม พรสวรรค์ใช่ไหม เฮ้ย ยังดีอ่ะ เฮ้ย รีสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
うん、この辺りに。
โอ้ นี่แหละเก่งเลยครับเนี่ยเออหนึ่งดาวคือโอ้โหเลย เออห้าดาวครั้งแรกอะได้แล้วมันเหมือนเป็นตีเป็นตีแม่งยิงสามดอกยิงทำไมวะมันสาย skill เว้ย ให้ <laughs> มันสายกด skill มายืนตรงที่ชายเลยครับ <laughs> ชายยืนตรงชาย กระโดดมาจากไหนวะไอ้ชายมันโดดมาจากข้างล่างใช่ไหมแล้วพุ่งขึ้นมา อ่ะไปครับเปิดต่ออีกสี่รอบไปหนึ่ง หนึ่ง โอ้เปิดตัวดิ โอ้ สอง โอ้ แต่เมื่อกี้ดาร์คอนเบนคืออะไรครับเอามาทำไม โอ้ข้ามไม่ทันเลย แต่ดูอย่างนี้นะครับตื่นเต้นดีเปิดโตมาดิ นั่นไง เฮ้ย <laughs> โอ้ สาม โอ้ ไป โอ้เปิดโต เฮ้ยมาแล้ว <laughs> มาแล้ว กว่าจะมา น้อง น้อง ไอ้ ไอ้เหี้ย ได้สักทีอ่ะเออสี่ ไปครบครับสี่ โอ้จบไปโต โอ้ย จะบ้าตายอะไรวะ สองพันโอ้ไม่ได้เลยครับแค่สองพันเดี๋ยวมันจะ มันจะหมดพอดี เบอร์โตเป็นยังไงวะ <laughs> แต่เดี๋ยวเพื่อนบอกให้เปิดให้ถึงพันผมก็เปิดให้ถึงพันแล้วกันนะครับเป็น น้ำสินน้ำใจนะครับ ติดเลยแหละติด พันสองแปดศูนย์แล้วนะครับจะได้ครบโลพอดีเออ พันสองแปดศูนย์นะโอเค ก็เหลือเท่าไหร่เพื่อน สูงสุดเหลือพันห้าสี่โอเคพันหนึ่งแหละเพราะว่าห้าสิบสี่มันเศษครับไป ไอหินอีก ไป แปดรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม เหงื่อตกแล้วครับ แต่คราวนี้มันไม่มันแบบคือมันกดเล่นแล้วตอนนี้เออ สามใช่ไหมเออเท่าไหร่ไม่รู้เปิดไปเถอะ คือมันกดเล่นแล้วครับตอนนี้เพราะว่าโอ้โหมันมันสมหวังไปแล้วอ่ะมันได้ทั้งธนูได้ทั้ง ได้ทั้งตัวสองตัวอีกแล้วโคตรเก่งโคตรโกง ป่าป่า อีกสามสามรอบ เปิดโต อ่าเดียวหน้า โอ้ก็ดีนะครับและและหนิงกวงล่ะ และแล้วเพื่อนไม่อยากได้หนิงกวงไม่ใช่เหรอ ตายละคนดูผมขอโทษผมขอโทษเพื่อนด้วย เอ้ยนี่หกสิบเลยเนี่ย โอเค โอเค <laughs> เดียวหน้า หนึ่งสองหนิงกวง <laughs> นี่หนิงกวงตัวเดียวอะไรว่าตัวอยากได้ไม่อยากได้อะไรแม่งไม่ได้ตัวอยากได้ เย้ ว้าวโล น่ารัก ผมอยากได้เหมือนกันนะตัวเนี้ยในไอดีหลักอะแต่ผมไม่เปิดหรอกผมจะเก็บรอพี่จง เก็บรอพี่จงคนเดียวอ่ะ หก
英気神速。
วิ คือมันต้องใช้นานๆเนาะมันถึงจะเห็นผลกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันนะ ย่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะจบด้วยการที่ผมจะเป็นพี่ชาย ชอบมาแล้วจ้า
Stop! Stop!
Come with me.
あ。